ก็จะมาสาธิตครีม RF3 นะคะ
มือหนักเลย
กับพ่อสุนทรนะคะ วันนี้พี่ ท่านไดมอนด์สีไพรนะคะ ลงพื้นที่เองนะคะ ก่อนยังไม่ทาครีม RF3 นะคะ เรามาดูการทรงตัวของพ่อสุนทร นะคะ ว่าพ่อสุนทรแกจะมีการทรงตัวดีขึ้น หรือว่าแกจะเซ หรือว่าพลังแกจะ แข็งแรงยังไงเรามาดูกันนะคะ เชิญค่ะพี่สีไพร
เอาเรื่องผมจะนับเด้อ หนึ่งสองสาม
ค่ะ ตอนนี้ยังไม่ได้ทาครีม RF3 นะคะ เอาอีกครั้งค่ะ
เอาอีกตัวหนึ่งนะเอาแน่นๆเดี๋ยวมึงก็หลุด เอาหนึ่งสอง
ค่ะ
สาม
ทำให้การทรงตัวของพ่อไม่ดีนะคะ แล้วตอนนี้เราจะ มาดูทาครีม RF3 แล้วก็มาดูอีกคลิปต่อไปนะสีไพรนะคะกำลังทาครีม RF3 ให้กับคุณพ่อสุนทรนะคะ
วัน บาระพึก แต่กี้บ่มีเลยเป็นเรื่องนั้น
มันซึมเร็วภายใน 4 วินาที
3จุดนะคะ3 จุดหลักๆก็คือข้อมือข้อพับ นะคะ แล้วก็ใต้ใบหู นะคะ นี่คือ3จุดหลักๆที่เราต้องทา
ถ้าจะเปิดก็เที่ยวไปสนน
ที่เราต้องใช้ครีม RF3 นะคะ
บ่
ไดมอนด์สีไพรนะคะ
ขี่รถไปเบิ่งซะ
ลงพื้นที่เองนะคะ วันนี้
ขี่อ้อมสนนมันก็ได้อ้อมซื่อๆเฮาบ่ลงเข้าไป
เก่งมากๆนะคะ ที่บ้านแสนสุข นะคะ
เออเฮาบ่เข้าแต่ว่าเฮาขี่รถอ้อมสนน
คุณพ่อสุนทรนะคะ
มันมีอันทาง
โอเคค่ะ
ลาดยางออก
เอาครับที่เก่าครับมือประสานกัน
ค่ะเมื่อกี้เราทาครีม RF3 ไปแล้วนะคะ กับคุณพ่อสุนทรนะคะ แล้วทีนี้ไดมอนด์สีไพรนะคะ จะมา ดึงคุณพ่อนะคะ ว่าการทรงตัวคุณพ่อสุนทรเป็นอย่างไรนะคะ เรามาดูกันนะคะ โอเคค่ะ
เริ่มเลยหนึ่งสองสาม
อีกครั้งค่ะ
เอาอีกเตือนเนาะครับเอาหนึ่งสองสาม
เห็นไหมคะ การทรงตัวของคุณพ่อสุนทรดีขึ้นกว่าตอนที่ยังไม่ได้ใช้ครีม RF3
พ่อครับขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
นะคะ
มันครีมมันเตียนให้มีพลังภายใน3 นาทีเลย
ใช่ค่ะ
เป็นพลังของครีมเลย
ดีขึ้นไหมคะคุณพ่อดีขึ้นกว่าเดิมใช่ไหมคะ
อืม
แข็งแรงขึ้นกว่าเดิมใช่ไหมคะ
เราสามารถเทสนี่ให้คนเบิ่งในแบบนี้เลย
คุณพ่อยัง
อืม
ผู้ใดมาเทสก็ได้คือกันครับบ่แม่นว่าแต่ผมเทสนะครับ
งงอยู่ ทำไมเป็นแบบนี้นะคะ ขอบคุณครีม RF3 นะคะ
เทสแบบนี้เอาไป ให้บ้านเทสก็ได้ว่า
ค่ะ
ที่เทสเบิ่ง
เออรู้สึกว่ามันดี
เมื่อกี้ใช้ครีม
แบบว่า
RF3 รู้สึกเป็นไงบ้างคะคุณพ่อสุนทร
รู้สึกกระปรี้กระเปร่าขึ้นมาแข็งแรงขึ้นจักหน่อยแล้วพอเฮ็ดบ่เดียว ก็รู้จักว่าเห็นผลอยู่
2 นาทีใช่ไหมคะ
แม่นนะ
ใช้ดีแล้วอยากบอกต่อไหมคะ
บอกต่อแล้ว
บอกญาติพี่น้องเราใช่ไหมคะ
ครับครับ
ค่ะ แล้วก็วันนี้เรามาทาครีมให้คุณแม่เนาะแฟนพ่อสุนทรเนาะ
แม่น
คุณแม่ก็ประทับใจนะคะ แล้วบอกว่าจะบอกต่อนะคะ
ครับครับ
ค่ะ ขอบคุณคุณพ่อสุนทรมากๆนะคะ วันนี้ขอบคุณค่ะ